สวัสดีครับ กลับมาพบกับผู้บ่าวเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของสารจับใบนะครับ สารจับใบคืออะไร ทำงานยังไง หลักการทำงานยังไงนะครับ มีประโยชน์ กับเกษตรกรยังไง เราจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ใช้อย่างอื่นทดแทนได้ไหม มีความแตกต่างกันจาก กับไวต์ออยล์หรือเปล่า อ่าผมคลิปนี้ผมจะทำลงไปในลึกในเรื่องของสารจับใบก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องของไวต์ออยล์แล้วอีกคลิปหนึ่งก็จะทำเป็น ข้อแตกต่างของสารจับใบกับไวต์ออยล์นะครับ ถ้าเกิด เราจะพูดถึงสารจับใบคืออะไรนะครับ สารจับใบคือสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวนะครับ แรงตึงผิวคืออะไร อ่า แรงตึงผิวนี้ก็คือเขากำหนดให้ค่ากลางของแรงตึงผิวคือน้ำครับ น้ำ น้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ แรงตึงผิวคือเวลาที่เรา หยดน้ำสะอาดลงใน วัสดุต่างๆนะครับ เช่นใบพืชโต๊ะตั่งเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับ บนพื้นบนอะไร เขาจะมีความ เกาะกันเป็นกลุ่มนะครับ เกาะเกาะกันเป็นกลุ่มก่อนที่เขาจะกระจายรวมกัน รวมกันเข้ามา แล้วก็กระจายออก หนักจนเกินไปจนแรงรับไม่ได้นะครับ แล้วก็กระจายออก พูดง่ายๆก็คือ สารลดแรงตึงผิวก็คือช่วยให้ น้ำไม่เกาะกันเป็น เม็ดใหญ่ๆนะครับ สารตึงลดแรงตึงผิวที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราใช้กันเป็นประจำก็คือหนึ่งที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็น้ำน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานช่วยลดแรงตึงผิว สอง น้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกรถ กระจกรถยนต์ หรือว่ากระจกที่บ้านก็แล้วแต่ เวลาเรา เช็ด น้ำยาที่ช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพลดแรงตึงผิวของกระจก เวลาฝนตกลงมานะครับ แล้วขับขับไป น้ำเขาก็จะไม่มาเกาะกันเป็นเม็ดกระจายตัวออกนะครับ แล้วก็ไหลลง โอเค เขากำหนดให้ค่ากลางของแรงตึงผิวคือน้ำบริสุทธิ์นะครับ ที่หยดลงบนพื้น เขาก็น้ำมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าประมาณนี้ครับ ก็จะมี รวมๆกัน อ่า ก็คือไหลมารวมกัน ในระดับหนึ่ง แล้วเขาก็ค่อยกระจายตัวออก ในการกระจายตัวออกก็ไม่ได้กระจายตัวออกแบบ แบบเสมอพื้นผิวนะครับ เขาก็กระจายเป็นเม็ดเล็กๆของเขาอะครับ เป็นแรงตึงผิวที่เล็กๆอีกทีหนึ่ง สารลดแรงตึงผิวก็คือสารที่จะทำให้ น้ำนะครับ หรือว่าน้ำยาเคมีที่เราผสมไปในยานี่แหละครับ ไม่เกาะกันเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ไหลออกจากใบพืชนะครับ เอาง่ายๆนะครับ สาร ลดแรงตึงผิวหรือว่าสารจับใบเนี่ย ก็คือสารลดแรงตึงผิว สองก็คือมีค่าเป็นกลางนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสารเคมีที่เราฉีดลงไปไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง หรือว่า สารกำจัดวัชพืชต่างๆนะครับ สารลดแรงตึงผิวหรือว่าสารจับใบต้องใช้กับตัวยานะครับ ไม่เหมือนไวออยไวออยตัวเขาเอง มีฤทธิ์ กำจัด แมลงได้ ในตัวของเขาเอง ฉีดไวออยเพียวๆก็ได้ แต่ว่าไวออยมีข้อเสียหลายอย่างเดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปเนาะ เวลาเราผสมสารเคมีสาร จับใบลงไปในกับสารเคมีนะครับ สารตัวนี้จะทำให้ละอองสารเคมีมีขนาดเล็กนะครับ กระจายตัวได้ดีครับ แห้งเร็วนะครับ ไม่รวมกันเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ไหลออกนะครับ ป้องกันการอุดตันหัวฉีดด้วย ประโยชน์ของสารจับใบเลยนะครับ เขียนเป็นข้อๆผมเขียนเป็นข้อๆให้ดังนี้นะครับ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมีนะครับ เวลา เราผสมสารจับใบลงไปในเคมี สารเคมีที่เราไปฉีดใบทุเรียนนะครับ จะทำให้ละอองเขามีละอองเล็กๆนะครับ ละอองเล็กๆแล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนแบบนี้เป็นก็คือกระจายไปทั่วผิวเปียกไปทั่วผิวนะครับ แล้วก็ไม่จับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ สองคือลดค่าสารเคมีนะครับ ลดสารเคลดค่าสารเคมีจากอะไรนะครับ ลดการสูญเสียจากลมนะครับ ถ้าเขา เกาะเป็นเม็ดแบบนี้ลมพัดเขาก็ไหลออกนะครับ ฝนฝนตกก็ชะล้างออกนะครับ แล้วก็การระเหย สามลดการใช้สารเคมีนะครับ ลดการใช้สารเคมีจากอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราผสมสารจับใบลงไปในสารเคมี เวลาฉีดเขาก็กระจายไปทั่วใบไม่จับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ถ้าจับเป็นเม็ดปุ๊บมีโอกาสที่เขาจะไหลออกจากใบนะครับทำให้ประสิทธิภาพลดลง ลดการใช้สารเคมีนะครับ ลดการใช้สารเคมี เนื่องจากประสิทธิภาพต่างๆที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้เราลด ปริมาณสารเคมีลงได้นะครับ แต่ว่าได้ประสิทธิภาพเท่าเดิม แต่ถ้าเราใส่เท่าเดิม บวกกับสารจับใบ เราก็จะได้ประสิทธิภาพของสารเคมีเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อห้า ลดการอุดตันของหัวฉีดนะครับ แล้วข้อหกนี้ก็สำคัญนะครับ ใบพืชไม่เป็นคราบนะครับ ไม่เป็นคราบอยู่ที่เกาะที่ใบพืชนะครับ ผมเคยเห็น ใบทุเรียนที่ฉีดยาเยอะๆเขาจะมีเหมือนแว็กเคลือบที่ผิวเลยเป็นรอยแตกลายงาเหมือน เหมือนแว็กเหมือนแลกเกอร์ที่เราไปทา เฟอร์นิเจอร์เลยเหมือนเลยครับ ต่อคำถามต่อมานะครับว่าเราสามารถใช้น้ำยาล้างจาน หรือว่าน้ำยาเช็ดกระจกแทนสารจับใบได้ไหม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ในคราวที่เราจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าในน้ำยาเช็ดกระจกหรือว่าน้ำยาล้างจาน สารจับใบที่อยู่ในนั้นไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับสารจับใบโดยเฉพาะที่ออกแบบมาสำหรับเกษตรกรนะครับ แถมในน้ำยาล้างจานอาจจะมีสารเคมีบางอย่างที่ปนอยู่นะครับ แล้วก็ไปยับยั้งสารเคมีที่เราผสมลงไปในตัวตัวยาเพื่อจะฉีดด้วยนะครับ สรุปนะครับ สารจับใบคือสารลดแรงตึงผิวที่มีค่าเป็นกลางนะครับ เราสามารถใช้น้ำยาล้างจานแทนได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพไม่เท่ากับสารจับใบโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเรื่องไวต์ออยล์แล้วก็ข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียของสารจับใบกับไวต์ออยล์ใช้แทนกันได้ไหมหรือไม่อย่างไร โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ